สวัสดีครับ ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคกลาง ขอเสนอ LMI Station ตำแหน่ง ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดดิจิทัล ผู้เปิดประตูสู่โลกออนไลน์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดดิจิทัล คือผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการนำเอาเครื่องมือและช่องทางออนไลน์ต่างๆ มาใช้ในการสร้างสรรค์และดำเนินกลยุทธ์ทางการตลาด เพื่อให้ธุรกิจหรือแบรนด์สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกออนไลน์ บทบาทของผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดดิจิทัล วางแผนกลยุทธ์ วิเคราะห์ข้อมูลตลาดและพฤติกรรมผู้บริโภค เพื่อวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดที่สอดคล้องกับเป้าหมายของธุรกิจ สร้างสรรค์เนื้อหาที่น่าสนใจและตรงใจกลุ่มเป้าหมาย เช่น บทความ โฆษณาวิดีโอ หรืออินโฟกราฟิก จัดการช่องทางออนไลน์ บริหารจัดการเว็บไซต์ โซเชียลมีเดีย และช่องทางออนไลน์อื่น ๆ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิเคราะห์ผลลัพธ์ ติดตามและวิเคราะห์ผลลัพธ์จากการดำเนินการ เพื่อปรับปรุงกลยุทธ์ให้ดียิ่งขึ้น ทักษะสำคัญของผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดดิจิทัล ความรู้ด้านดิจิทัล เข้าใจเครื่องมือและเทคโนโลยีต่างๆ เช่น SEO Google Analytics Social Media Marketing Email Marketing ความคิดสร้างสรรค์ สามารถสร้างสรรค์เนื้อหาที่น่าสนใจ และดึงดูดความสนใจ การวิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อนำมาปรับปรุงกลยุทธ์ การสื่อสาร สื่อสารความคิดเห็นและข้อมูลได้อย่างชัดเจน การทำงานเป็นทีม ทำงานร่วมกับทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างงานที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดดิจิทัลทำ SEO ปรับปรุงเว็บไซต์ให้ติดอันดับต้นๆ ในผลการค้นหาของ Google Social Media Marketing สร้างและบริหารจัดการโซเชียลมีเดียของแบรนด์ Content Marketing สร้างเนื้อหาที่มีคุณภาพเพื่อดึงดูดกลุ่มเป้าหมาย Pay per Click Advertising จัดการโฆษณาออนไลน์ Email Marketing สร้างและส่งอีเมลเพื่อสื่อสารกับลูกค้า เหตุผลที่ธุรกิจต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดดิจิทัล เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ตรงจุด และมีประสิทธิภาพมากกว่าการตลาดแบบดั้งเดิม วัดผลได้ สามารถวัดผลลัพธ์ได้อย่างชัดเจน ทำให้สามารถปรับปรุงกลยุทธ์ได้อย่างต่อเนื่อง ประหยัดค่าใช้จ่าย เมื่อเทียบกับการตลาดแบบดั้งเดิม การตลาดดิจิทัลมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่า สร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน ช่วยให้ธุรกิจสามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบคุณที่มาเว็บไซต์ JobDB สามารถติดตามข่าวสารได้ทางเว็บไซต์กองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน ขอบคุณครับ